ตามมาด้วยโฟโมนค่ะโฟโมนค่ะตามกับเจ๊อ้อมค่ะ
เอาให้ไผอ่ะ
นี่ค่ะนี่คือเป็นสเต็ปของยายใบค่ะ ขนาดขนาดกินกินอัดกันกินน้ำมานั่นก็ต้องกินอย่างไฮโซนะคะโฟโมนค่ะไฮโซหลายค่ะ
จังหวะไม่แบบ
อ้าว อันนี้ข้างนอกเป๊ก็ยังไม่ออกจากสปายค่ะ ไปเต้นนะแม่ เฮ้ย เฮ้ย สปายขึ้นสปายขึ้นแล้วเจ๊
มาเด้อมาเด้อ
อันนี้แม่เตรียมอยู่แม่เตรียม
ไอ้พึ่งไอ้พึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงั้นวันเกิดน้องพีผมมาท่านได้เบียร์เลยเนี่ย
ฮะ
ผมมาท่านได้เบียร์เลยเนี่ย
เอามันเบิดเราสิ
หมดแล้ว โอ้มาได้เลยสิมาได้เลย
ยาสองขวดไม่ใช่แต่เปิดด้วย
อย่าปากแม่เนาะ
ใจมากค่ะ
ฮะโอโอนอฮะโอโอนอ
ถ้าเดียวกูจะเปลี่ยนน้ำมูเดียวมาแล้ว
ไม่เห็นไม่เห็น
เอาอย่ามูเห็น
หนาเงี้ย
นักร้องน้องไม่อะไรเห็นคนเห็นไหน
อันนี้คือนักร้องของเราค่ะ อ่ะค่ะเปลี่ยนจากเปลี่ยนจากแดนเซอร์เป็นนักร้องค่ะเจ๊เขียวค่ะ หากินน้ำก่อนแค่น้ำ ว้าละ เจ๊ เจ๊แม่มองสปายแล้วเจ๊ ตีด้วยกับโฟมอนแล้ว